มา BABY เท่ากับกอด เฮ้ย ไอ้เหี้ยสี่หนึ่ง
สี่ มันจะขึ้นมันจะขึ้นมันจะขึ้น
มา ละมวยละมวย
อุ้ย
เออ
เออให้มันได้ใจ
เฮ้ยมาเด็กทีเถอะเอากูวิ่งตามมึงแล้วนะอ่ะ
ไอ้นัท
มันทำมันอยู่นิ่งๆ
อันเนี้ยเฮ้ย เอ้าเฮียอะไรเนี่ย
เออเออให้มันได้ใจก่อน
กดใจมากดใจมาที่อ่ะน้ำลายแตกเลยกู ถุย สี่หนึ่งเอาพี่ไม่ลงอะเนาะ สี่หนึ่งเอาพี่ไม่ลงอะเนาะ
หวยอะไรอ่ะเอาเต็ดไว้ของเขา
อ้าว
เอาเฮ้ยเอาหัวแตก
เหี้ยกูกลัวมากูใช้ดีเถื่อนก็พอ ไอ้ แม่ง ไอ้เหี้ย เอ้ยมึงจะมาลุมกูแม่มึงเหรอน้อง
ถ้าพี่โรนินชนะขึ้นมานี่คือแบบ
อุ้ย
เอาเฮ้ย
โหกูแตก
ไปไปไป
โอ้เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ้าว
นี่หัวแตก
มาคนจริงเลยละกัน ล่วงหนึ่ง โอ้ย
ละมวยละมวยละมวยนะยิงคนเดียวนะยิง
เฮ้ยเข้าหัวไปเม็ดนึงเข้าหัวไปเม็ดนึง เข้าหัวไปเม็ดนึง เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
เอา
อ้าว
เฮ้ย เหี้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเฮ้ย
อุสามหาสีมีผัวครั้งละปีชีวิตดีเพราะมีผัวมัวแต่หาลูกเต้าให้ครอบครัวเพจเทคอุสาโฮ
โอ้โหแม่งเอ้ย
เอาเฮ้ย
มันคมอยู่อุ้ย โอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
เออเอามันเอาให้มันเอาให้มัน
วิ่งแบบเหมือนตาแรกเลย
โอ้
แม่งยิงให้โดนอ่ะ
แค่นี้มันก็อัดตัวผมตายห่า
ให้มันอัดตัวเลยมันตัวเลย ให้มันเอ็กหน่อยให้มันเก๊กหน่อยให้มันเก๊กหน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้าไปเลย
ให้มันเอ็กหน่อยให้มันเอ็กหน่อย
เข้าไปเลยต่อยเลย
เออนะเข้ามาเลยให้มันเก๊กหน่อย
เฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ย
นะให้มันเก๊กหน่อยนะ
เสยคางแม่งหลับ
<laughs> เอาดิเข้าดิต่อย
โอ้โห
เอาดิต่อยดิต่อยดิ
เลย เออเอ้ยหัวว่ะ
เหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่โดนหัวได้ไงวะเนี่ยโป มาจี้มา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 ดิมาดิน้อง เฮ้ยกูไม่ยิงไม่โดนหัวได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย อ่ะ วัดทะเลคิว เอเตอร์ยืนหนึ่ง
มึงมันลูกใครว่าเกินมาไม่มีพ่อแม่มึงมันเกิด
โถมดิ
เดี๋ยว
มันโถมดิ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
มันมาละ
เฮ้ย
<laughs>
มาจากกอไผ่ไอควาย
แม่มึงที่เกิดมาจากกอไผ่อ่ะไอ้เหี้ย มึงอ่ะมึงจะตายต้นตีนกูอ่ะ แม่มึงก็เกิดมาจากกอไผ่อ่ะ มาแฮชแท็กเอเตอร์มาเอเตอร์ที่หนึ่งมามาอีกแล้วเฮ้ยมันใช้ปืนแล้วป่ะ มันใช้ปืนแล้วป่ะ เฮ้ยเฮ้ยว้า กูขอกูขอทีเดียวกูขอทีเดียว ตีนถีบแม่ง เพื่อ แคนส้นตีนเลยเดี๋ยวมึงเก่งแค่ลุมเนาะมึงมันเก่งแค่ลุมเนาะ
มาแล้ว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 
โถมึงโถ
นี่นี่นี่กลาง
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
อะไรยิงหัว
<laughs>
ยืนหนึ่งมาเอเตอร์ยืนหนึ่งมากูไม่ไหวแล้วจ้า เฮ้ยมึงดูนี่เอ้า โอ้โหแม่งมึงมาสี่ทิศเลยใครมันจะใครมันจะไปรอดวะ ใครมันจะไปรอด ใครมันจะไปรอดอะน้อง
เฮ้ยโอ้โหกูแตกว่ะ อย่างเอา
อุ้ย
โอ้โห
บักให้มองแม่ง
อดีอดี
ตัวแตกนะ
ไอ้ยิงไม่โดน
แล้วมันขังไอ้วอกูเนี่ย ต่อยไม่โดนเลยว่ะ
หมัดเซิงหมัดเซิง
บังแม่
เอาให้มันเอาให้มันเอาให้มัน เดี๋ยวจบไวเกิน
ยิงก็ยิงไม่โดน
หมัดเซิงหมัดเซิง
เฮ้ยเอาอะ
นี่ไอ้หลวงเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เอาว่าเอาว่า
เอ้ยไปไหนนะมึงอ่ะ
เอาว่ะ
ไล่ต่อยไล่ต่อยเป็นหมูเป็นหมาเลยไอ้เหี้ย
เล่นกันเล่นกัน ยิงก็ยิงไม่โดนเลย
อุ้ย อย่างเอา
เฮ้ยมันจะโดนมาทำไมตอนนี้วะเนี่ย
อุดสาวเพื่อนรักอยากเย็ดแม่มึงอะต้องทำไง
เอามาโถมมาโถม
อุ้ย เอามันเอามันเอามัน โอ้ยพูด
โดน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 
เฮ้ยตาย
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
ตาย เออ
นะลวงหนึ่งนะลวงหนึ่งนะ โอ้โหไม่ ไอ้โดนอีกแล้วว่า
ป้อง
นี่เขาอยู่นี่
ซื้อซองกับเอ็มพีว่ะเออมันซื้อซองกับเอ็มพีว่ะ
โอ้โอ้โอ้โห ไม่เอา เอ็ม พี กูกดแล้ว
เก้าสิบสิบ
ต่อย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 
ว่ากูหาที่จอไปไหมวะ
ต่อยต่อยต่อย เออเอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
เอามัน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 
เอาว่ะเอาว่ะ
เอาเรื่องว่ะต่อยต่อยมันต่อยมัน เอาดีเอาดี เอาดี
แต่จู
ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยต้องมาแล้ว ต่อยเลยต่อยเลยนะไม่ต้องตั้งไอ้บอบังดิต่อยมันเลย
มาต่อยเลยนะ
ไปเลย
มันจะได้จบ
เออวิ่งเข้าไปเลยไม่ต้องตั้งวะ
ไม่ต้องใช้วอลไม่ต้องใช้วอล ให้มันให้มันให้มัน
เออต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
ให้มันเหรอ
อืม
ให้มันเลย
เอ้ยเออเอาไป
ขัดตัว
เฮ้ยไม่โดนหัว เฮ้ยไม่โดนหัวอีกแล้ว ร้อยเก็บสีเนาะ เก็บสีเนาะ เก็บสีเนาะ
เฮ้ยโดนไปเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> บักไอ้วอ
เรียบร้อย บักคู่เลย ไอ้ว่าเขียวของใครอ่ะ
บักปะ
ของผมของผม
เอาเก็บของกูเอาเว้ย เย้ไม่เคยหมดว่ะ
<laughs> บักไอ้วอบักไอ้วอ ไอ้มันติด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 ไอ้นัทเอาไอ้เดี๋ยวกูไอ้วอจะมั่วก่อน
นี่ไงวะ
ไหนวะ
นี่ไง
ผมตลอดเลย
<laughs> บักไอ้วอ
ด้วยไอ้วอขาวนี่ไง
ผมยิงเล่นเล่น
เฮ้ย
เอ้ยไอ้วอออกอันนั้นนะ
เอา
เอาเอาเสียชีวิตเอา
เอ้าปล่อยกูออกไปโอ้ปล่อยกูออกไป มาดิมาดิมาดิ มาทั้งฝูงเลยมาทั้งฝูงเลยมาทั้งฝูงเลยมา ไอ้เหี้ยเอ้าบักกูอีกแล้ว เฮ้ยปล่อยเถอะปล่อยเถอะ โอ้น้องเอากูออกไป เฮ้ยน้องเอากูออกไปดิ เอ้า กูโดนอะไรตายอ่ะ
เล่นโง่จังวะหำก็เหม็น
เอากูโดนอะไรตาย หาแม่มึงสิเหม็นอีเหี้ย เอากูโดนอะไรตายอ่ะคนดู เออเดี๋ยว